โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้า wallet ตัวใหม่นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งถอนเงินเข้า wallet ได้ทันทีเลยนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยเขาจะสอนเราผูกเบอร์ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ทำการกดถอนเงินนะครับก็เงินจะเข้าทันทีเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนทำการสั่งถอนไป อันนี้เนี่ยผมก็ลองดาวน์โหลดลองเล่นดูแล้ว ก็ปรากฏว่าจ่ายจริงนะครับ เลยจะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันเนาะ โดยสำหรับเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Sweet Fruit Bomb นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกันนะครับ นี่หน้าตาตัวเกมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โดยในส่วนของตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเกมเรียงสีประมาณอย่างนี้นะครับ อ่าซึ่งอันนี้มันแนะนำให้ผมเปิดหีบสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวกดออกไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเกมนะครับ โดยหลังจากที่เพื่อนดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ มันจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่เมนูรูปเพชรตรงนี้นะครับ อ่า หลังจากกดเข้ามาในนี้เนาะ มันก็จะให้เราทำการผูกเบอร์ True Money Wallet นะครับ ซึ่งผมจะเปิดบันทึกการถอนเงินให้ดู นี่ อันนี้เป็นบันทึกการถอนเงินนะครับ ที่ผมได้ทำการสั่งถอนไปนะ หลังจากที่ดาวน์โหลดทางตัวเกมมานะครับ ก็ชำระเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถจะมาถอนเงินพวกนี้ได้ด้วยนะ เพียงแค่ล็อกอินให้ครบนะครับ หนึ่งวันนะครับ อ่า ล็อกอินให้ครบ หนึ่งวันเนี่ยสามารถถอน สอง อันนี้ได้นะครับ ส่วน สิบสอง วันก็จะเป็นการถอนเงิน สามร้อย บาทนะครับ อ่า สิบห้า วัน สิบแปด วัน ยี่สิบ วันเนาะโดยการล็อกอินก็กดเช็คอินตรงนี้นะครับ มันจะมีโฆษณาแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการกดล็อกอินไปนะครับ เราก็จะสามารถมาสั่งถอนเงินได้นะครับ แต่การสั่งถอนเงินเนี่ยเราจะต้องมีเพชรพอด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ ห้า เพชรเนาะ มันตีเป็นเงินแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องไปเล่นเกมเพื่อหาเพชรเอามาแลกนะครับ โดยเพชรก็หาได้จากการเล่นเกมนะครับ นี่ การผ่านด่านต่างๆนะครับ มันก็จะได้รับพวกกล่องพวกเนี้ย เราก็สามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม บางทีมันก็จะมีเป็นพวกของรางวัลอะไรเด้งขึ้นมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะกดรับได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เวลาเราเล่นจบแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีวงล้อเสี่ยงโชคตรงนี้มานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดหมุนนะครับผม มันก็จะมีโอกาสได้เพชรแล้วก็เงินนะครับ ถ้าใครได้เพชรเนี่ยเราก็จะค่อยๆเก็บสะสมเนาะ แล้วพอเพชรถึงจำนวนเงินเนี่ยเราก็สามารถถอนได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่หมุนวงล้อได้เป็นรูปเงินสีเขียวๆตรงนี้เนาะ มันจะทำการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้ทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามีวงล้อแบบนี้โผล่ขึ้นมาให้ทำการกดหมุนเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเมนูอื่นกันต่อนะครับอ่าแอปนี้มันก็จะมีเป็นรูปเหรียญตรงด้านซ้ายบนด้วยนะเดี๋ยวผมพากดเข้ามาดูแล้วกันนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนการเก็บสะสมเงินมาแลกเป็นบัตร True Money นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะถอนไม่ได้นะเพราะว่ามันใช้จำนวนเงินที่ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะถอนไม่ได้นะในส่วนของตรงนี้อันนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เล่นละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันต่อนะครับสำหรับเมนูตรงนี้นะเมนูข้างๆรูปเพชรตรงนี้นะลองกดเข้ามาดูนะครับที่เป็นรูปเหรียญเนาะ ก็จะเป็นเหมือนกระปุกออมสินนะครับซึ่งนี่เขาก็จะเขียนไว้นะนี่ถ้าเกิดวันพรุ่งนี้เนี่ยผมสามารถที่จะถอนเงินได้นะครับก็พอถึงวันพรุ่งนี้ปุ๊บก็มากดตรงนี้เพื่อทำการถอนเงินได้นะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นกันต่อนะครับ อ่ารูปกล่องของขวัญสีแดงอันนี้จะเป็นการทำภารกิจเจ็ดวันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าภารกิจหลังๆเนี่ยมันจะให้เชิญเพื่อนเป็นร้อยคนสองร้อยคนเลยนะครับก็น่าจะทำยากนะถ้าใครที่ไม่ใช่สายเชิญเพื่อนเนี่ยไม่แนะนำเลยนะครับหรือแม้แต่ใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็ตามผมคิดว่ามันก็ยังทำยากอยู่ดีนะครับสำหรับเมนูนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับผม แล้วก็ต่อไปอ่ะอันขวานะครับเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกัน อันนี้จะเป็นเมนูการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับเงินนะครับ หนึ่งจุดห้า บาทต่อเพื่อนที่เราทำการไปเชิญมาหนึ่งคนเนาะอันนี้ก็เหมาะกับสายเชิญเพื่อนนะครับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะกดเชิญแล้วก็เอาลิงก์ไปแนะนำต่อได้นะครับ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะที่เป็นรูปกระปุกหมูตรงนี้ก็สามารถที่จะมากดรับได้นะครับนี่ เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้รับเงินนะครับกับกล่องหีบแบบนี้เลยแล้วก็จะมีวงล้อแบบนี้นะครับโผล่ขึ้นมาก็ให้เราทำการกดหมุนได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับแอปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับถอนเงินได้ไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ